เหตุผลนะครับน้องก้องที่เราทำตัว MEC ขึ้นมาคือหนึ่งไม่ใช่แค่มีแค่ตัวผงนะครับที่ทดแทนนะครับมันจะมีธาตุอาหารอื่นด้วยนะครับแล้วก็สำคัญสุดนะครับ ละลายน้ำง่ายนะครับไม่ต้องฉีกให้ลำบากนะครับสำคัญสุดเราได้เติมธาตุอาหาร หลักอาหารรองอาหารเสริมลงไปนะครับในตัว MEC นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับจริงๆแล้วผมตั้งใจจะเปิดตัวนี้นะครับเมื่อผมหายนะครับแต่ดูๆแล้วคงหายากครับก็ตัดสินใจเปิดเลยนะครับอีกไม่เกิน1อาทิตย์ของน่าจะลงทุกพื้นที่นะลูกเนาะ
ครับผมถูกต้องครับ
ครับ แล้วก็ ใน4ตัวนี้นะครับใน4เกอเนี่ย ต่อไปนี้ใน4เกอนะครับผมบอกแล้วผมขอแค่ค่าแกลลอนแค่50 บาท
ครับผม
คือใน4ตัวเนี้ย ขายรวมกันนะครับแค่ 1,000 บาทนะครับแต่ต้องซื้อครบเซตนะครับที่
อืม
1,000 บาทนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่มีความจำเป็นนะครับตั้งแต่ใบหนึ่งไปแล้วไม่มีความจำเป็นต้องใช้ตัว5 25 30แล้วนะครับ
อ๋อ
ไม่มีความจำเป็นแล้วเพราะในนี้มีให้แล้วนะครับมีให้แล้ว
ครับผม
ครับ
อ๋อคือถ้าใช้สี่เกอหรือซื้อสี่เกอใช้แบบครบชุดนี้เลยนะครับผมแสดงว่าเราก็ไม่ต้องไปลงทุนซื้อ5
ครับ
25 30
ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้ว
ไม่ได้แปลว่าไม่ดี
ครับ
ไม่ได้แปลว่าปุ๋ยตัวนี้ไม่ดีแต่ว่าทางเราเนี่ย
ครับ จัดการให้แล้ว
จัดการธาตุอาหารหลักที่มีเรโชนี้ให้แล้ว
ครับใช่ครับ
นะครับผม เลยไม่ต้องเป็นต้องไปเสียตังค์ซื้อ
ใช่ครับเพราะว่าราคาทุเรียนปีนี้เห็นนะครับว่ามันไม่แน่นอนแล้วนะครับมันอาจจะมีราคาถูกนะครับ
นะ
ผมก็เลยอยากให้ครอบครัวเราประหยัดนะครับ เลยจัดการเติมธาตุอาหารเหล่านี้ให้อยู่ใน4เกลอแล้วนะครับ
อืม
อยากให้ใช้แค่นี้พอนะครับ
ครับผม
แต่คนที่ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ขอให้ใช้แค่2ครั้งก่อนพ่นสารนะครับตัว5 25 30 อาจจะบวกลงไปด้วยได้แค่ 2ครั้งนะครับก่อนพ่นสารแต่ก่อนหน้านี้ไม่มีความจำเป็น
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าคนมีความจำเป็นเชื่อมั่นในตัวเกษตรรับทราบนะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ตัว5 25 30แล้วเราจัดการให้แล้วนะครับ
ครับผม
1ได้ประหยัด2ใน4เกินเนี่ยครบแล้วนะครับไม่มีความจำเป็นต้องเติมธาตุอาหารอะไรอีกแล้วนะครับครบแล้ว
อืม ครับผม
ครับ
อ๋อแสดงว่า ถ้าสมมุติว่าทำใบเอ้ยทำสามใบ
ครับ
ใบหนึ่งใบสองเนี่ยไม่ต้องบวกกับปุ๋ยน้ำ5 25 30เลย
ไม่ต้องเลยครับ
จนกระทั่งใบสามถ้าใครเชื่อมั่นว่า ในของเกษตรรับทราบเนี่ย
ครับ
ดีจริง
ครับ
นะครับใบสามก็ไม่ต้องเป็นเลยแสดงว่า
ไม่ต้องเติมฮะ
ช่วงการทำใบเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องเติมปุ๋ย5 25 30เลยแต่ว่าใครไม่มั่นใจอยากเติมนิดนึงสองครั้งสุดท้าย
ครับ ก่อนพ่นสาร
1 ถึง 2 ครั้งสุดท้ายเนี่ยก่อนพ่นสารเนี่ยเราสามารถเติมปุ๋ยน้ำ5 25 30ได้
ครับเท่านี้เอง
อ่า อืม
แล้วคนอาจจะมีความงงนะครับน้องก้องเอ๊ะตอนใบแรกหลังจากตัดลูกเสร็จแล้ว
อืม
ไม่คืออยากเราเติม5 25 30แล้วใบจะดีเหรอ
อืม
แต่คนกลัวใบจะแตกใบอ่อนไม่ดีนะครับไม่จะพังนะครับให้เติมยูเรียได้ครับแต่ยูเรียที่เติมนะครับเห็นไหมครับ 46-0-0
อืม
แต่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เป็นเกรดนี้นะครับ
อืม
ยูเรียที่ใส่ทางดินนะครับใช้ได้นะครับ
อ๋อ
ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ตัวนี้ แต่ถ้าใครมีตังค์จะใช้ตัวนี้ก็ได้แต่ถ้า ไม่มีทุนนะครับยูเรียที่ใส่ทางดินนะครับสามารถฉีดทางใบได้
อืม
โดยอัตราใช้3ขีดถึงครึ่งกิโลนะครับต่อน้ำ200 ลิตร
อืม
ผสมใน4เกินนะครับฉีดพ่นได้เลยสัก2ครั้งพอครับ
อืม
เท่านี้เองนะครับการทำสวนเนี่ย ใครติดตามเกษตรรับทราบมาลองสังเกตให้ดีนะครับ
ครับ
ตัวไมเนอร์ก็ดีตัวบุญดินก็ดีนะครับไมเนอร์นอกจากกรอบค่า pH ดินนะครับไม่ต้องซื้อโดโลไมต์มาใส่
อืม
ไม่ต้องซื้อบาซิลัสมาใส่ เติมในไมเนอร์แล้ว และสำคัญสุดในไมเนอร์เราก็คือยิปซัมตัวหนึ่งนะครับแต่เราทำไมต้องเรียกไมเนอร์
อืม
เพราะยิปซัมทั่วๆไป ไม่มีแมกนีเซียม ถ้ามีแมกนีเซียมจะไม่เรียกว่ายิปซัม
อืม
ที่เราเรียกไมเนอร์เพราะไมเนอร์คือมีธาตุแคลเซียม แมกนีเซียมกำมะถัน
ครับ
pH ของไมเนอร์คือ8สำคัญสุดมีการเติมบาซิลัสทับทิลิสลงไปด้วย ใช้ครั้งเดียวครอบครัวเราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปซื้อบาซิลัสทับทิลิสที่เป็นน้ำหรือเป็นผงมาละลายฉีดพ่นอีก
อืม
เพราะในนี้มีครบแล้วนะครับ
ครับผม
คือในเจตนาของเกษตรรับทราบให้ใช้1ได้ถึง3ถึง4จะได้ประหยัด
อืม
วันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เราที่มีอะมิซีน้องใหม่เข้ามาก็ต้องการให้เราลดการใช้ตัว5
ครับ
25 30เราจะได้ลดต้นทุนอีกนะครับเพราะจุดมุ่งหมายของเราต้องการให้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ผลผลิตไม่แพ้ใครความงามมีเท่าเดิมแต่ต้นทุนปีนี้ต้องลดลง
อืม
เมื่อกี้ผมพูดถึงตัวไมเนอร์นะครับ ทุกคนเข้าใจแล้วนะครับวันนี้นะครับ ยิปซัมไม่มีแมกนีเซียม
อืม
ถ้ามีแมกนีเซียมไม่เรียกว่ายิปซัมนะครับไป search ดูใน
ครับ
Google ได้เลยนะครับ
อืม
ไมเนอร์ของเรา คุณสมบัติเด่นนะครับ pH เป็น8 ยิปซัมทั่วไป
อืม
pH 6.2 ถึง 6.7ไม่เกินนี้
ครับ ครับ
มีแคลเซียม มีแมกนีเซียมมีกำมะถัน
อืม
และสำคัญสุด pH เป็น 8 ย้ำอีกครั้งนะครับมีบาซิลัสทับทิลิส
อืม
อันนี้คุณสมบัติเด่นของไมเนอร์นะครับ
ครับ
สรุปแล้วใช้ไมเนอร์เป็นไงน้องก้อง ไม่มีความจำเป็นต้องใช้โดโลไมต์
อืม
ไม่มีความจำเป็นต้องซื้อบาซิลัสทับทิลิสมาเติมหรือมาฉีดพ่น
ครับ อืม
แล้วไม่มีความจำเป็นจะต้องซื้อยิปซัมเดี่ยวๆมาใส่
อืม
เพราะในไมเนอร์มีครบแล้วคุณสมบัติเหล่านี้
ครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับน้องก้องตัวบุญดิน
อืม
บุญดินที่ผ่านมาคือตัว อินทรีย์วัตถุตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ที่มี บาซิลัส
ครับมีสไลด์เหมือนกัน
และ ชุดใหม่เนี่ยเราไม่พูดนะครับเพิ่งเข้ามา
อืม
มีการเติมไตรโคเดอร์มาด้วย
อืม
ใครไม่เข้าใจนะครับว่าทำได้ยังไงนะครับ ของเรานะครับ ไม่มีนะครับที่ผ่านมาไม่มีตัวโดตัว ตัวไตรโคเดอร์มา
ไตรโคเดอร์มาอืม
เราก็ไม่เคยพูดนะครับแต่ตอนนี้เราได้คุยทางผู้ผลิตให้เติมเรามาด้วย คุณภาพ ดีกว่าเดิมแต่ราคาเท่าเดิม
อืม
อันนี้คือคอนเซปต์ของเกษตรรับทราบนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ใช่ของแท้ไม่มีจริงแล้วพูด มันนำเอาข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อืม
เราไม่ทำครับเราไม่ทำ
ครับผม
วันนี้เราต้องการพูดให้ครอบครัวเรามั่นใจ แล้วก็ตัวผลสภาพนี้นะครับไม่โกหก ไม่ดีจริงนะครับลูกค้าเราไม่เหนียวแน่น
อืม
แล้วช่วงที่ผมป่วยนะครับก็ได้ลูกชายผมนะครับกับทีมงานคนรุ่นใหม่ออกมาช่วยทำให้เรา แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ครอบครัวไม่ทิ้งกันนะครับยังอุดหนุนเราแล้วก็ดูแลเรามาตลอดนะครับ
ครับผม
ถึงเวลานี้เราสองพ่อลูกครอบครัวเกษตรรับทราบ ต้องการที่จะตอบแทนนะครับโดยทำผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีที่สุดเพื่อจะได้ตอบแทนกับครอบครัวของเรานะครับ
อืม
ขอเชื่อมั่นนะครับ ถึงวันนี้แล้วเราอยู่กันมา4 ปีแล้วครับเข้าปีที่5ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วดีกว่าเดิมแต่ราคาคงเดิม
ครับ
คือ1เซตเนี่ย 1,000 บาทนะครับผมบอกแล้วขอเพิ่มค่าแกลลอนแค่50 บาท ค่าแกลลอนค่าสติกเกอร์แต่ราคาเท่าเดิมนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ยังโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ ซื้อ5แถม1ซื้อ10แถม2เหมือนเดิมทุกอย่างครับ
เหมือนเดิมครับ
แต่ใช้ง่ายกว่าเดิมลดไม่มีความจำเป็นจะต้องเติม
อืม
5 25 30 เพราะว่าเราเติมให้แล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ผม ที่วันจันทร์ที่ผ่านมาผมไม่สามารถไลฟ์สดได้
ครับ
พอพูดนานๆแล้ว ริมฝีปากมันตกมันพูดได้ชัดแต่ช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยผมพอพูดได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นนะครับ อยู่กันมา4 ปีเข้าปีที่5แล้วเนี่ย เรา ไม่กล้าที่จะหลอกลวงครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมีมากมายไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้ครับ
ครับ
ขอให้เปิดใจให้โอกาสเกษตรรับทราบนะครับ
อืม
ผมลูกชายของผมนะครับ <coughs> จะตอบแทนให้ดีที่สุด
ครับ
ไม่ให้อายผลิตภัณฑ์อื่นแต่ต้องดีกว่าผลิตภัณฑ์อื่น
อืม
<coughs> นี่คือเกษตรรับทราบครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับผมก็ สรุปนะครับผมตัวจากแต่ก่อนนะครับผม ก็ฟังอยู่นะครับ
ครับ
จากแต่ก่อนนะครับทางเกษตรรับทราบก็นะครับจะมีชุด3เกลอแบบนี้นะครับ
ผมสามซอง ครับ
ประกอบไปด้วย Lining Cal Safety Pants แล้วก็ Micro Plus กับ
ครับ
ผง3ซองแบบนี้นะครับผมอันนี้คือชุด3เกลอแต่ตอนนี้เราขยายพัฒนามาเป็นชุด4เกลอก็คือเติมตัว
ครับ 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 อันมีซี
อะมิซีเข้าไปนะครับผม
ครับ
โดยที่ไม่ต้องเอาตัวผงมาใช้แล้ว
ครับ
นะผมแล้วก็ในช่วงของการสะสมอาหารเนี่ยนะครับผมโดยปกติแล้วถ้าใช้ชุด3เกลอเนี่ยเราจะต้องบวกกับตัวนี้
ครับ จะต้อง ครับ
ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำครับตัวนี้ครับ
5 25 30นะครับผมแต่ว่าเมื่อมีตัว
ครับ ครับ อันมีซี
อะมิซีเข้ามาแล้วนอกจากที่เราจะไม่ต้องมีผงมาผสมแล้ว
ครับ
เราก็ยังไม่ต้องใช้ตัวปุ๋ยน้ำ5 25 30ในการช่วยสะสมอาหารด้วยเพราะว่าในนี้มีธาตุอาหารหลักที่มี
ครับ
ratio 5 25 10อยู่แล้ว
ครับ
ในตัวอะมิซีหรือตัวใหม่ของเรานะครับผม
ครับ
แต่ว่าช่วงทำใบอยากให้ใบออกมานะครับผมอยากให้ใบออกมาเนี่ย
เยอะใบยาวครับ
ก็ใช้เป็นอันนี้ก่อน ใช้สักกี่ครั้งดีครับพ่ออันนี้
ก็สัก2 ครั้งก็พอครับในใบแรกนะครับสัก2 ครั้งก็พอครับ
2 ครั้งในใบแรกเนาะ
ครับ
แล้วก็พอเลยนะครับผมแล้วอัตราของตัวนี้ก็3ขีดต่อน้ำ
ครับ ถึงครึ่งกิโล
3ขีดถึงครึ่งกิโลต่อน้ำ2 ลิตรนะครับผมก็เอาผสมปนเปไปกับตัวชุดสี่สหายนี้เลย
200 ลิตรครับนะ ครับ
นะครับผมก็ฉีด 1-2 ครั้งก็พอแล้วแต่สำหรับใครที่พอใจกับใบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องบวกตัวนี้ก็ได้
ครับ ไม่น่าจะเป็นครับเดี๋ยวจะเป็นเชื้อราโดยเฉพาะปีนี้ฝนตกชุกนะครับ
อันนี้จะ มันตกชุกด้วย
ครับ
ครับผมแล้วก็ไม่ต้องใช้เกรดดีเท่านี้ก็ได้เพราะว่ามีราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าใครมีทรัพย์ค่อนข้างเยอะหน่อยอยากใช้เกรดนี้ดีขึ้นมาหน่อยก็ใช้ได้
ครับ ครับ
นะครับผมแต่ว่า เอาเป็นแบบราคาปกติก็ยูเรียทั่วไปเป็นกระสอบทั่วไป
ครับ
ได้เหมือนกัน
แล้วอีกอย่างนะครับอยากจะขอแนะนำนี้นะครับ
ครับ
ใครต้องการลดต้นทุนนะครับในปีนี้นะครับ อย่างเราต้องการใส่ปุ๋ยทุเรียนครั้งละ สมมุติครั้งละ2 กิโลนะครับ
ครับ
ให้ใช้ อาจจะใช้15สูตรเสมอสูตร15นะครับบวกบุญดินนะครับอย่างละ1
อืม
กิโลนะครับผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วหว่านนะครับจะทำปุ๋ยให้ปุ๋ยของท่านนะครับที่ใช้นะครับ จะค่อยๆบดปล่อยนะครับแล้วได้รับธาตุอาหารครบ
อืม
งามนานงามทนนะครับลองสังเกตดูให้ใช้ปุ๋ยสูตรอะไรก็ได้ครับที่ท่านต้องการใส่นะครับ ผสมกับบุญดินนะครับจะทำให้ทุเรียนงามนานงามทนแล้วป้องกันโรคนะครับลองสังเกตดูนะครับ
อืม ครับ อืม
ทุเรียนของท่านจะไม่เป็นโรคและงามนานงามทนครับ
ครับ
ไมเนอร์ใช้ตอนไหนนะครับใช้ทุกครั้งที่แตกใบอ่อนครับจำง่ายๆนะครับใช้ทุกครั้งที่แตกใบอ่อน
อืม ครับ
แต่บนดินเมื่อจะใส่ปุ๋ยเคมีเมื่อไหร่นะครับให้ผสมบนดินลงไปด้วย1 ต่อ 1นะครับ
อืม
ใส่ทุกครั้งที่ใส่ปุ๋ยนะครับ
ครับ
ผสมกับบนดิน
อืม
ไมเนอร์ใส่ทุกครั้งที่แตกใบอ่อนจำแค่นี้ครับ แล้วทุเรียนของท่านจะงามสมบูรณ์นะครับ
อืม
ทำไมไมเนอร์ต้องใส่ทุกครั้งที่แตกใบอ่อน
ครับ
เพราะไมเนอร์นอกจากปรับค่า pH ดินยังให้ธาตุรองแล้วยังเติมอาหารที่แข็งแกร่งนะครับคือตัวบาซิลัสทับทิลิสลงไปเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม
บาซิลัสทับทิลิสจะช่วยยับยั้งเชื้อราโดยเฉพาะเชื้อไฟทอปธอร่าครับ
ครับ
ฟูซาเรียมไฟทอปธอร่าจะยับยั้งได้หมดโดยเฉพาะทางดินนะครับ
ครับผม
บาซิลัสทับทิลิสนะครับที่อยู่ในไมเนอร์จะแพ้สารเคมีอยู่2ตัวนะครับ บาซิลัสทับทิลิสจะแพ้สารเคมีอยู่2ตัว ตัวที่1คือตัว copper จะเป็น copper oxychloride ก็ดีหรือ copper บวกก็ดีนะครับ
อืม
ตัวนี้จะทำกำจัด ตัวบาซิลัสทับทิลิสอีกตัวหนึ่งนะครับคือตัว ที่เราใช้กันประหยัดนะครับด่างทับทิมนะครับตัวนี้ก็ฆ่าบาซิลัสทับทิลิสเหมือนกัน
ด่างทับทิม ครับ อืม
แต่ยาเชื้อราฆ่าได้ไหม แค่ทำให้เขาอ่อนแอลงแต่ไม่ตายนะครับ
อืม
ให้อ่อนแอลงบ้างแต่ไม่ตายแต่ตัวที่ทำให้เขาตายคือตัว Copper กับด่างทับทิมนะครับยาเชื้อราฉีดได้ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ อืม
ลงมาพื้นเปียกชุ่มก็ไม่เป็นไรครับบาซิลัสทับทิลิสที่อยู่ใน ไมเนอร์ก็ดีที่อยู่ในบนดินก็ดีไม่ตายนะครับสำหรับยาเชื้อราแต่จะตายอยู่2ตัวนะครับเพื่อนๆจำให้ดีนะครับ
อืม อืม ครับ
copper กับด่างทับทิมแค่นี้เองครับ
อืม ครับผม
สรุปเวลาจะใช้ copper อย่าฉีดพ่นลงดินแค่ฉีดตามต้น ที่ลำต้นที่ใบหยดลงมาว่างไม่ตายทั้งหมด ตัว
แล้วทีม ไอบาสลัสนะครับ
บาซิลัสเนี่ยตายบางจุดนะครับ
อืม
ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเราจะไปฉีดพ่นทั่วพื้นดินนะครับแค่หยดลงมาบ้างตายบางจุดครับเพราะฉะนั้นด่างทับทิมใช้ได้นะครับเพื่อ
ครับ อืม
ลดต้นทุนในการใช้ยาเชื้อรานะครับ
ครับผม
ครับ
โอเคได้เลยครับก็โดยรวมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ
มาบอกกับท่านผู้ชมว่านะครับตัวอะมิซีหรือว่าผงชนิดน้ำเนี่ยออกมาแล้ว แล้วก็ดีกว่าตัวเก่าหลายเท่านะครับผมคุ้มค่ากว่าหลายเท่านะครับผมก็
ครับ ครับ
คือสรุปอีกทีนะครับช่วงสะสมอาหารก็นี่นะครับใช้แค่ชุด4สหายนี้เลย
แค่นี้ ยาวๆเลยครับน้องก้อง
ยาวๆไปเลย
ครับ
เนาะ
ยาวๆเลย
ครับผม
แล้วอีกอย่างจะบอกนะครับ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเพิ่มคุณภาพลงไปอีกนะครับ
ครับ
เพิ่มอัดแน่นด้วยคุณภาพลงไปอีกนะครับแต่เราไม่สามารถบอกได้นะครับ
อืม อืม
แต่อยากให้เชื่อมั่นเรื่องหนึ่งนะครับ ผมเป็นชาวสวนใช้อะไรแล้วดีอัดแน่นให้แล้ว ไม่มีความจำเป็นที่เพื่อนๆจะไปเสาะแสวงหาผลิตภัณฑ์อื่นมาเติมอีกนะครับ
อืม
แค่นี้จัดให้เต็มที่แล้วนะครับ
ครับผม
ด้วยเกียรติของผมนะครับครับ
โอเคได้เลยครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ นะครับถ้าใครสนใจก็ประมาณอีกไม่เกิน1 อาทิตย์นะครับผมก็สินค้าสีสหายนี้นะครับหรืออะมิซีเนี่ยก็จะกระจายไปทั่วพื้นที่ใกล้บ้านของทุกท่านแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ผมขอขอบคุณพ่อโรจน์มากเลยครับผม
หนึ่งอาทิตย์ ครับ ครับ
สวัสดีครับพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคนละครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ